สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ streak plate กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้เราจะ streak plate กันลงบนอาหารเลี้ยงเชื้อที่ชื่อว่า Sheep Blood Agar นะครับ โดยอาหารชนิดนี้ก็จะมีเลือดแกะผสมอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนะครับเราก็เริ่มทำการเผา loop ก่อนนะครับ โดยวิธีการเผา loop เนี่ยเราต้องเผาตั้งแต่ปลาย loop นะครับ ไปจนถึงโคนก้านลวดเลยนะครับ ให้ร้อนแดงแบบนี้เลย เมื่อเราเผา loop เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการ streak กันนะครับ โดยที่ loop ที่หนึ่งเนี่ยเราจะทำการแตะเชื้อสักเล็กน้อยนะครับ มา streak ลงบนเพจที่เราเตรียมไว้ จะสังเกตเห็นว่ารอยที่หนึ่งและรอยที่สองนะครับ เราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยน loop ก็ได้ จากนั้นเราก็ใช้ loop อันใหม่นะครับ มาทำการ streak รอยที่สามนะครับ ซึ่งวิธีการ streak นะครับ ก็จะมีทั้งรอยที่ทับกับรอยเดิม แล้วก็ไม่ทับด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยน loop อันใหม่นะครับ มา streak รอยที่สี่นะครับ โดยขีดทับกับรอยที่สาม แล้วก็ลากลงมาเลยแบบ